เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของโคมไฟโรงงาน จาก Brand INFINITE LED โคมไฟไฮเบย์ LED คืออะไร โคมไฟที่ใช้สำหรับการติดตั้งบนที่สูง และเป็นโคมไฟที่ให้แสงสว่างมาก จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรม เนื่องจากเหมาะสำหรับการติดตั้งบนโครงสร้างของหลังคา อาคารโรงงาน โกดัง คลังสินค้า มาพูดถึงเอกลักษณ์จุดเด่นของโคมไฟไฮเบย์ LED กัน โคมไฟไฮเบย์ LED เป็นโคมไฟที่ให้ความสว่าง ทนทาน ทำให้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมสามารถใช้งานด้านความสว่างได้อย่างคุ้มค่า สามารถช่วยประหยัดพลังงานให้กับภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีกำลังวัตต์ให้เลือกมากมาย แล้วโคมไฟไฮเบย์ LED แตกต่างจากโคมไฟปกติอย่างไร 1. ประหยัดไฟได้มากกว่าโคมไฟโรงงานรุ่นเก่าได้มากถึง 70% 2. มีระบบอุปกรณ์ป้องกันไฟกระชากในตัวไม่ต้องใช้บัลลาสต์ 3. ติดตั้งง่ายโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงเหมือนโคมไฟปกติ 4. มีการแผ่รังสีความร้อนน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับหลอดไฟหรือโคมไฟประเภทอื่นๆ อย่างเช่น หลอดเมทัลฮาไลด์ 5. เป็นโคมไฟที่เปิดติดได้ทันที ไม่ต้องใช้เวลาในการรอ หรือที่เรียกว่าการวอร์มหลอด 6. มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 50,000 ชั่วโมง ซึ่งยาวนานมากกว่าโคมไฟที่ใช้ตามโรงงานปกติ ดังนั้น เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของโคมไฟโรงงานจาก Brand INFINITE LED มีมากมายดังข้างต้นที่กล่าวมาแล้ว และรวมไปถึงในการผลิต เรามีกระบวนการควบคุมคุณภาพการผลิต และกระบวนการทดสอบมาตรฐานสินค้าที่เข้มงวด เพื่อให้สินค้าได้มาตรฐานและประสบการณ์ที่เหนือกว่า และทุกชิ้นส่วนที่เราใส่ใจในคุณภาพที่สูงสุด พร้อมชิปประสิทธิภาพสูงจาก Osram ซึ่งเป็นชิป LED ที่ได้รับความนิยมในระดับโลกอีกด้วย หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED โคมไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น INFINITE LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี